สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดกันเบิดแล้วครับ ทีมแนวหน้า หึ อะไร
แม่ครัวเขาบอกให้ไปเอามากิน
โอ
เขาตักให้เต็มเลย
้ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณแม่ครัวครับ
ขอบคุณแม่ครัวนะครับ
ย่านแต่ทีมงานบ่ได้กิน
เรียกไปกินมามามาเที่ยวไป
มาเขี่ยวไปสองรอบสามรอบ ไปทีละสองคนสามคนมัน
เที่ยวไปกิน เขาตักให้กินเต็มเลย ไม่เปิด
โอ้ ดีหลาย ดีหลาย เอา เดี๋ยวไปไหน ดูแลดีหลาย พี่น้อง ย่านแต่บ่ได้อยู่ได้กินครับ ตาฮักหลาย เขี่ยวไปกินเด็กน้อย ไอ้ผมก็โทรบอกลูกน้องว่า เฮ้ย อยู่ข้างในมันบ่มีหยังเด้อ มันมีลูกชิ้นเด้อ อันนั้น กินข้าวมาเลยเด้อ ลูกน้องก็กินข้าวอิ่มมาเบิด เพิ่นมาเอิ้นไปก็ไปทีละคน ครึ่งคน สองคน โอ้ย ครับ โอ้ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ไอ้เฮาก็บ่รู้ว่าหน้างานสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็แนวคนเพิ่นมาพิธีพุทธาภิเษกครับ คนหลายแหม คนเป็น โอ้ จักพัน หลายพันอะ ผมย่างไปแต่เว็นจน โอ้ย อัพคลิปอันมาฮอดน่ะก็เกือบ 2 ชั่วโมงแหม ผมได้ปีนไปอยู่ข้างเทิง ใจน่ะอยากปีนขึ้นไปอัพคลิปอยู่เทิงไอ้แท็งก์น้ำพุ้นล่ะ มันหนักอยู่เทิงพิธีเพิ่นบ่กล้าไป ครับ ได้ไปปีนอยู่เทิงรถ พุ้นล่ะพี่น้องเบิ่งดู พิธีใหญ่เด้ ครับ ตอนแต่เว็นทางพี้ก็ โอ้ย เด้งดึงกับสไลเดอร์นี่ก็เปิดเพลงว่าซั่น ครับ แต่คนหลายอีหลี ครับ
ภะคะวา สีลปารมีสัมปันโน เนสังสายังโส ภะคะวา สีลอุปปารมีสัมปันโน เนสังสายังโส ภะคะวา ศีลปรมัตถบารมี
ดึกแล้วคนเริ่มซาแล้วครับ บางใดนี่ โอ้ย เต็มวัดอะยะ ทั้งโรงครัวโรงทานคนมาแบบ โอ้ย แน่น ครับ คนอื่นน่ะเพิ่นใส่เสื้อขาวเบิด เจ้าของล่ะใส่เสื้อสาวน้อย ทั้งเหลืองทั้งน้ำเงินมาเดี๋ยวนี้ อยากอายเพิ่นได้แล้วเดี๋ยวนี้ ก็เลยบ่กล้าเข้ามาครับ โรงทานขนาดตอนดึกๆ เพิ่นยังมาเนาะ ป๊าด สะออน อ้อมข้างอ้อมเอวเนาะ หากมาฮอดอัพคลิป มาฮอดให้พี่น้องเบิ่ง ว่าอีได้เซาเป็นห่วงกันว่า เออ มาฮอดแล้ว ป๊าด เกือบ 2 ชั่วโมงกว่าสิแล้ว บ่มีคลื่นเลย โอ้ เป็นห่วงยูทูบเบอร์มื้ออื่นแท้เนาะ อยู่กันจั่งใดเนาะ แต่ของผมนี่ ผมปีนนั่งร้านชั้น 7 ได้อยู่นี่ ผมยังว่าผมอัพได้อยู่ดอก อาจสิช้าแน่ แต่ก็ยังพอลงได้หว่าง 20-30 นาทีเนี่ย แต่ผู้อื่นนี่ โอ้ เป็นห่วงอยู่ ป๊าด แล้วคนหลายๆ คนหลายๆ ห้องน้ำเฮา ตอนเนี้ยมีสองหม่องครับ อยู่หม่องนั้นมีประมาณ 12 ห้อง ข้างหลังนะ แล้วก็มีห้องน้ำไอ้ที่เพิ่น ผมว่าบ่แม่นถาวรนะ เนี่ยนะครับ ก็แบบน่าจะเป็นเคลื่อนที่บ่ แต่ผมบ่ได้ไปใกล้ แต่ผมมองไปเห็นคนมายืนเข้าเต็มเลยครับ อีกสี่ห้าห้องครับ แต่ผมว่าสำหรับรองรับคนมื้ออื่นเพิ่นว่าคนเป็นหมื่น บ่มีหม่อง ว้าย บ่มีหม่องอยู่แท้ บ่มีหม่องไปแท้เฮา ครับพี่น้อง ครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ แต่กะโซนนี้ครับ เพิ่นก็ว่ามีทั้งผู้ไทย มีทั้งอิหยังแหน่บ่ เพิ่นก็ว่าอยู่ ครับ มีทั้งเด็กน้อย มีทั้งผู้เฒ่า เบิ่งสิกันอบอุ่นดีนั่นล่ะ ครับ เพิ่นใส่เสื้อขาวหมดแล้ว เจ้าของใส่เสื้อน้ำเงินกันหมดแล้ว กับเสื้อเหลือง ไอ้ยายไล่ ย่างตะเลิดไปนี่ก็อยากอายเพิ่นพี่น้องย่างถอยขึ้นดีกว่า ไปทางหลังพุ่นดีกว่า นี่ครับห้องน้ำของโซนทั้งเนี่ย ก็จะเป็นอันห้องนี้แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 14ห้อง ครับประมาณนั้น แต่มันบ่คู่กันเนาะพี่น้อง ยามเอาแท้ๆ โอ้อยู่ใน ใต้ศาลาก็มีครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพามาเบิ่งบรรยากาศในงาน